เรียนภาษาสวีเดนจากการอ่านข่าวเอสเวียเทียวันที่ 21 สิงหาคม ค.ศ. 2022 เวลา 10:52 น.
Distansarbete här för att stanna.
การทำงานแบบทางไกลมีขึ้นและจะอยู่กับเราต่อไป
En attraktionskraft på arbetsmarknaden.
มันเป็นแรงดึงดูดความสนใจในตลาดแรงงาน
Enligt en ny undersökning från Trygghetsrådet har varannan arbetsgivare i privat sektor gjort om reglerna för distansarbete efter pandemin för att fler ska få den möjligheten.
จากการสำรวจครั้งใหม่ของคณะกรรมการด้านความปลอดภัยในชีวิตการทำงาน นายจ้างเกือบทุกคนในภาคเอกชนได้เปลี่ยนกฎการทำงานแบบทางไกลหลังการระบาดครั้งใหญ่เพื่อให้ผู้คนได้รับโอกาสมากขึ้น
Samtidigt har också hemarbetet under pandemin satt ljus på fördelar med att vara fysiskt på kontoret.
ในขณะเดียวกันการทำงานจากที่บ้านในช่วงการระบาดครั้งใหญ่ได้แสดงให้เห็นผลดีของการมาทำงานในสำนักงานให้ชัดเจนขึ้นด้วย
Jag har småbarn så att ha möjlighet att jobba hemifrån ett par dagar i veckan underlättar livspusslet avsevärt, säger Charlotte Norén, verksamhetskontroller på Axfood.
ฉันมีลูกเล็ก ดังนั้นการได้รับโอกาสให้ทำงานจากที่บ้าน 1-2 วันต่อสัปดาห์จะทำให้การจัดการกับความเป็นอยู่ของชีวิตง่ายขึ้นมากกล่าวชาลอต นูเรียนผู้ควบคุมการปฏิบัติงานของอักฟู้ด
Hon är en av många privatanställda tjänstemän som efter pandemin fått nya regler för distansarbete för att arbetsgivaren vill ge fler anställda den möjligheten.
เธอเป็นหนึ่งในพนักงานภาคเอกชนจำนวนมากที่ได้รับกฎเกณฑ์ใหม่สำหรับการทำงานแบบทางไกลหลังจากการระบาดครั้งใหญ่เนื่องจากนายจ้างต้องการให้โอกาสแก่พนักงานมากขึ้น
Trygghetsrådet, ett samarbete mellan Svenskt Näringsliv och fackförbunden som stöttar uppsagda privatanställda tjänstemän, har gjort en undersökning om distansarbete i privat sektor.
คณะกรรมการด้านความปลอดภัยในชีวิตการทำงานซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างภาคธุรกิจของสวีเดนและสหภาพแรงงานที่สนับสนุนพนักงานภาคเอกชนที่ถูกเลิกจ้างได้ทำการสำรวจเกี่ยวกับการทำงานแบบทางไกลในภาคเอกชน
1800 privatanställda tjänstemän och chefer har svarat på undersökningen som bland annat visar att 6 av 10 tjänstemän fått nya regler för distansarbete.
พนักงานภาคเอกชนจำนวน 1,800 คนและหัวหน้าได้ตอบแบบสำรวจนี้ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพนักงาน 6 ใน 10 คนได้รับกฎใหม่ในการทำงานแบบทางไกล
Många chefer ger uttryck för att det här på sikt ser ut att vara en attraktionskraft både för att behålla personal och anställa nya, säger Johan Lagerhäll, VD på Trygghetsrådet.
หัวหน้าหลายคนแสดงความคิดเห็นว่าในระยะยาวดูเหมือนว่าจะเป็นแรงดึงดูดความสนใจทั้งในการรักษาพนักงานเก่าเอาไว้และการจ้างพนักงานใหม่กล่าวยูฮัน ล็อกเกอร์เฮล CEO ของคณะกรรมการด้านความปลอดภัยในชีวิตการทำงาน
Vill vara på kontoret.
อยากมาทำงานที่สำนักงาน
Samtidigt poängterar Johan Lagerhäll att många uttrycker att det inte skulle vara aktuellt att jobba på distans hela tiden.
ในเวลาเดียวกันยูฮันล็อกเกอร์เฮลชี้ให้เห็นว่าหลายคนแสดงความคิดเห็นว่าก็ไม่ได้อยากทำงานแบบทางไกลตลอดเวลา
Så känner även Charlotte Norén, som började på sitt nuvarande jobb mitt under pandemin, när alla på hennes avdelning jobbade på distans.
นั่นคือสิ่งที่ชาลอตนูเรียนเห็นด้วยเธอผู้ซึ่งเริ่มงานใหม่ที่เธอทำอยู่ในปัจจุบันนี้ของเธอในขณะที่มีการระบาดครั้งใหญ่เมื่อทุกคนในแผนกของเธอทำงานแบบทางไกล
Då insåg jag hur viktigt det är för mig att träffa mina kollegor och hur mycket energi det ger mig, säger hon.
ซึ่งทำให้ฉันตระหนักถึงว่าการพบปะกับเพื่อนร่วมงานมีความสำคัญเพียงใดและมันให้พลังงานแก่ฉันมากเพียงใดเธอกล่าว
Undersökningen riktar sig endast till tjänstemän i privatägda bolag, men även statliga myndigheter som till exempel Tillväxtverket och Försäkringskassan tillåter i olika grad distansarbete.
การสำรวจนี้มุ่งเป้าหมายไปที่พนักงานในบริษัทเอกชนเท่านั้นแต่ยังรวมถึงหน่วยงานของรัฐเช่นสำนักงานเพื่อการเติบโตทางเศรษฐกิจและสำนักงานประกันสังคมอนุญาตให้ทำงานแบบทางไกลได้ในระดับที่แตกต่างกัน
Ställer det här högre krav på arbetsgivare?
ตั้งข้อกำหนดกฎเกณฑ์ต่อนายจ้างที่สูงขึ้นไหม
Det framgår inte av undersökningen, men man kan ju reflektera över att vad gäller till exempel arbetsmiljöansvar och skatterättsliga delar så finns det saker man behöver titta på och eventuella justera under resan gång, säger Johan Lagerhäll.
จากการสำรวจไม่ปรากฏข้อมูลดังกล่าวแต่คุณสามารถสะท้อนถึงข้อเท็จจริงที่ว่าเมื่อพูดถึงความรับผิดชอบต่อสภาพแวดล้อมในการทำงานและกฎหมายภาษีอากรมีหลายสิ่งที่คุณต้องพิจารณาและอาจต้องปรับเปลี่ยนต่อไปในระหว่างที่มีการทำงานแบบนี้กล่าวยูฮันล็อกเกอร์เฮล